ชีวิตเนี้ยคือคำว่าบังเอิญไม่บังเกิด ธรรมะจัดสรรให้ต้องมาแล้วต้องเจอ อย่างรายการเราอะทำตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้จัดสรรเรามาแต่ละสถานที่ถูกไหมคะ
ในการถ่ายทำเราบอกก่อนเราขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเราจะไม่ทำเลยถ้าเจ้าของสถานที่ไม่อนุญาต เพราะว่ามันจะเป็นอันหนึ่งที่เราไปบอกคนอื่นเรื่องของบาปกรรมมีจริงโน่นนี่นี่นั่นแต่ตัวเราเองไม่ทำเสียเอง
ติดกรรม
ทำเองแบบพูดมือถือปากมือถือสากปากถือศีลผมว่ามัน มันอายตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
เราขออนุญาตทุกครั้งนะครับไม่ต้องกังวลเลย พี่วีครับพี่วีมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของพระองค์ท่านไหมครับเกี่ยวกับบารมีของเสด็จเตี่ยครับ
คือคือต้องถือว่าท่านมีพระบารมีมาก แล้วก็ แต่ละสถานที่ที่มีพระรูปของท่านยืนยืนองค์ยืนยืนนี่เรียกพระรูป
ครับ
ของท่าน ถ้าอย่างอย่างนี้กลางแจ้งอย่างนี้เขาเรียกว่าพระอนุสาวรีย์
เรียกว่า ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นของคิงก็เรียกพระบรมราชานุสาวรีย์
ครับ
อือฮึ
แต่ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าพระตำหนัก แต่ว่าถ้าเป็นเล็กๆเรียกว่าศาล
อ่า
ขออะไรท่านได้เรนบอกหน่อยสิ
เอ่อ เสด็จเตี่ยนะคะ ท่านจะมีบารมีมากในเรื่องของความซื่อตรง ความสุจริต และความไม่คดโกงค่ะ หากใครที่ถูกรังแก ถูกทำร้าย หรือแม้กระทั่งว่าถูกใส่ความเนี่ยค่ะ อธิษฐานจิตขอบารมีของสมเด็จเตี่ยท่านได้เลย หรือหากใครต้องการจะเลื่อนขั้นการงาน และคุณคิดว่าคุณเป็นคนดี มีศีลธรรม รักชาติบ้านเมือง คุณก็จะมีความเลื่อนได้เลื่อนขั้นการงาน หรือได้สำเร็จอย่างที่ต้องการ หรือแม้กระทั่งว่า หากใครอยากได้พบเจอเจ้านายที่ดี ลูกน้องที่ดี บริวารที่ดี หรือหุ้นส่วนที่ดี
หลวงพ่อสุ
คือไม่ว่ากรมหลวงชุมพรท่านอยู่ที่ใดพระอาจารย์ก็จะอยู่ที่นั่นเสมอ เพราะว่า เรนไม่รู้ว่ายังไงแต่เรนสัมผัสได้ว่าเหมือนท่านอ่ะเหมือนมีจิตเชื่อมโยงกัน และพระอาจารย์ท่านก็ รัก เสด็จเตี่ยมากๆเลยค่ะ
ท่านนั่งยังไงครับพระอาจารย์ท่านนั่งขัดสมาธิ
คือท่านนั่งขัดสมาธิแล้วท่านก็จะเปลี่ยนอิริยาบถบางทีแบบเอาขาออกมาบ้างอะค่ะ ขาไพ่ออกมาบ้างอะพี่ คือแบบเปลี่ยนขาสลับขาบ้างอะค่ะพี่ประมาณนั้น
นี่นะนี่นั่งขัดสมาธิอยู่
ขานั่งขัดสมาธิ
โอ้โหท่านเปลี่ยนให้ดูด้วยอ่ะ
ไม่รู้จะชัดมากไปกว่าไหนอีกแล้ว
ท่านชอบอะไรนะคะ ที่เอาอะไรนะพี่ที่เหมือนเอาวุ้นเส้นไปผัด เหมือนหมี่หมี่อะไรนะหมี่สีชมพูอะไรก็ไม่รู้หวานๆอะ
พัดมี
ก่อนอื่นเรนนี่
อ๋อมีโบราณ
มีโบราณ
อ่ารูปรูปรูปหัวอยู่โอ้โหรูปหัวอยู่เลย
ท่านลูบหัวพี่บ๊วยค่ะ พี่หนูอยากรู้บ้าง
โอ้มีคนลูบหัวเลยท่านลูบหัวอ่าไปเลยไปเลย
เออพี่ พี่ไม่ไม่ไม่ ท่านให้ทุกคนเข้าไปนะคะท่านลูบหัวแต่
โอ
ท่านอาจจะไม่ลูบ
้ มีลูบหัวเลย
เอ้ย
คงไม่มีใครมาทำ ซี จีออนไลน์ได้
ท่านพูดกับคุณพ่อว่า หมดทุกข์หมดโศกนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน
อื ม
เหมือนจะให้คุณพ่อหายป่วยแล้วก็ให้คุณพ่อไปเอายาสูตรของหลวงปู่สุขท่านมานะ แล้วคุณพ่อจะได้หายจากการเป็นโรคแบบ โรคที่คุณพ่อเป็นอะ
ทำดีก่อนจะสายรวยล้นฟ้าตายไปก็ใช้ไม่ได้เพียงคุณตุนเก็บไว้ใช้หัวใจส่งความดีถึงกัน
ช่องส่องผี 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 ทำบาปไม่มีใครเห็นแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นนะแพ้ชีวิตไม่ได้สิ้นสุดที่การหมดลมในวันตายแต่มีเส้นทางให้เลือกเดินที่รอให้เรานั้นย่างกรายทั้งดิ่งไปสู่นรกและทางที่เดินกันสู่สวรรค์และสิทธิ์ให้เลือกนั้นมันอยู่ที่ตอนมีลมหายใจในวันที่เรายังมีชีวิตจะคิดจะพูดจะทำต้องเตือนสติและท่องเอาไว้